สีขาวกินเบี้ยนะครับ สีแดงกินโต้ตอบกลับไป สีขาวขยับม้าขึ้นมา ฝั่งสีแดงทิ่มเบี้ยขึ้นไป สีขาวทิ่มเบี้ย สีแดงทิ่มสกัด สีขาวเดินเบี้ยคู่ริม สีแดงขยับเรือ สีขาวกิน สีแดงใช้เบี้ยนอกกินเข้าเบี้ยใน สีขาวจึงเอาเรือเข้ามาจับม้า สีแดงพัฒนาโคน สีขาวซ้อนเรือ สีแดงซ้อนเรือ สีแดงกินตัดเรือทิ้ง สีขาวกินคืน จากนั้นสีแดงยึดครอง สีขาวใช้ม้าปิด สีแดงจึงทิ่มเบี้ยจะทำลายม้า สีขาวจึงใช้เรือกินเบี้ยแดง สีแดงกินเบี้ยครับ สีขาวใช้เบี้ยกินกลับมาผูกม้า สีแดงปูสามเบี้ย สีขาวกินเข้ากลาง สีแดงใช้โคน สีขาวทิ่มเบี้ย สีแดงหลบ ต่อมาสีขาวขยับเรือจับม้า สีแดงใช้ขุนผูก สีขาวเดินโคน สีแดงเริ่มกินเบี้ย สีแดงครับ เอาโคนไล่เรือ สีขาวจึงเอาม้ากินโคน สีแดงกิน สีขาวทิ่มเบี้ย สีแดงจับเรือ สีขาวจึงตัดใจครับผม กินม้าแดง สีแดงใช้ขุน สีขาวทิ่มเบี้ย สีแดงลุก สีขาวปิด สีแดงกินเบี้ย สีขาวใช้เม็ด สีแดงกินคืน สีขาวเอาโคนเข้า สีแดงกินแลก สีขาวใช้โคนกินจับเม็ด สีแดงถอยขุนผูก สีแดงครับไปจับเบี้ย สีขาวจับเบี้ยคืน สีแดงลุก สีขาวขยับขุน สีขาวชิงกินเบี้ย สีแดงกินเบี้ยโต้ตอบ ลุก หลบ ลุก หลบ จากนั้นสีขาวไล่เรือ เรือแดงหลบออกไป ลุก สีขาวใช้โคนลุก สีแดงหลบ สีขาวเอาเม็ดตามไล่ม้า ม้าไปจับเม็ด สีขาวใช้ม้าตีลุก สีแดงขยับขุน สีขาวเดินขุนครับ สีแดงจับขุน สีขาวเดินเข้ามา สีแดงลุก ลุก สีแดงจับเม็ด สีขาวถอยขุนผูก สีแดงขยับเรือ สีแดงใช้เรือจับม้า ม้าขาวขยับเข้ามาจับเม็ดอีกครั้ง สีแดงขยับหลบ สีขาวกินแลก ต่อมาสีขาวเอาขุนเข้าประชิด สีแดงรุก สีขาวชิดเรือ สีแดงขยับหลบ สีแดงตีรุก สีขาวหลบ สีแดงตีรุก สีขาวขยับขุน สีแดงเข้าประชิด สีขาวเดินขุน ตานี้สีแดงตีรุกคาดโคน สีขาวขยับขุน สีแดงจึงกิน สีขาวกิน สีแดงรุก สีขาวหลบ สีแดงกิน นับหนึ่งสองสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ และสีแดงปิดเกม รุก จน